สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ เรามาเจอกัน EP นี้เป็น EP ที่ 7 ของงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะ แนวทางนะคะ ก็จะมีแนวทางของเลขดาวพระศุกร์นะคะ แนวทางของรวยและ แนวทางของเลขดังคนบ้านสวาย แนวทางเอาให้รวย แนวทางของนกตาทิพย์ แนวทางของหนุ่มหวยล็อต แนวทางของแอดลิขิต แนวทางของศิษย์หลวงปู่บุญนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่เลขแม่หน้ามาล่างแอชนะพลนะ เราก็มาเริ่มดูกันเลย เริ่มที่แนวทางของเลขดาวพระศุกร์นะสำหรับที่แล้วนะคะ เจ้านี้เข้าแนวทางเลขเด่น 7 กับ 1 นะคะ 7 นั้นเข้าคู่โต๊ะ70เนาะแล้วก็ เลข 1 นั้นนะคะเข้า 512 ตัวล่างตรงๆนะคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่ 4 กับ 0 นะคะ เด่น 4 นั้นให้เน้นที่ 42 45 46 49 74 14 34 และ 84 ส่วนเด่น 0 นั้นนะคะ ให้เน้นที่ 02 05 06 08 70 10 30 แล้วก็ 80 นะคะ เลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะ งวดนี้รุ่นกันนะคะ ว่าเลขดาวพระศุกร์เนี่ยจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ ก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะเป็นทางของท่านนี้เลย รวยและนะคะสำหรับคนที่แล้วก็เข้าทางที่เป็นเลขเด่น 5 และได้ที่เป็น512 ตัวล่างตรงๆนะคะในงวดนี้ให้มาเด่นที่ 0 กับ 1 นะคะ แล้วให้ 2 ตัวเน้นที่ 03 04 07 09 13 14 17 แล้วก็ 19 นะคะ งวดนี้เราจะเข้าอีกไหมลุ้นกันนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของเลขทางคนบ้านสวายเนาะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นนะคะ ก็เข้าที่เป็น 512 ตัวล่างตรงๆนะคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางเป็นชุด 3 ตัวและ 2 ตัวเหมือนเดิมแคปหน้าจอไปนะคะ ตัวเลข 3 ตัวก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะแล้วก็ 2 ตัวนั้นเป็นชุดสีเหลืองนะคะ ด้านล่างนะ แคปหน้าจอไปงวดนี้จะเข้ายังไม่ลุ้นกันนะเลขดังคนบ้านสวายนะคะ <laughs> ต่อไปค่ะ เป็นแนวทางของนกตาทิพย์นะคะงวดที่แล้วก็เข้าทางที่เป็นเลขเด่นบน 7 ใช่ไหมคะ7อยู่ที่หลักร้อยบนนะคะและได้คู่โต๊ดบน 07 ด้วยนะคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่ 8 นะ 2 ตัวเน้นที่ 82 83 86 แล้วก็ 89 หรือท่านใดที่ชอบนะคะก็ สามารถที่จะวิ่งรูดเลยก็ได้นะคะแนวทางบนเจ้านี้สามารถลงร่างได้นะคะ นกตาทิพย์นะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของ ศิษย์หลวงปู่บุญนะคะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นนะคะ หลุดไปใช่ไหมในงวดนี้ให้มาแนวทาง เลขเด่นที่ 2 กับ 4 นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะศิษย์หลวงปู่บุญเลขเด่นเนาะแอดอาจจะลงให้เฉพาะเลขเด่นนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของนมหวยล็อตเนาะสำหรับเจ้านี้มีท่านหนึ่งขอมางวดที่แล้วนะ แต่ว่าแอดไม่ลงให้นะคะ ซึ่งไม่ได้ข้อมูลมาในงวดนี้ให้มา แนวทางก็ให้ เลขเด่นที่ 1 กับ 7 นะคะ ให้ 3 ตัวมา 2 หางเหมือนเดิมคือ 412 แล้วก็ 679 ส่วนชุด 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 12 14 19 11 72 74 79 และ 77 นะคะงวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันนะในทางของ หนุ่มหวยล็อตนะคะ ทันไหมสำหรับงวดนี้สำหรับหนุ่มหวยล็อตนะคะ ลงให้เรียบร้อยนะคะต่อไปค่ะ เป็นราวของแอดลิขิตนะคะสำหรับงวดที่แล้วเขาจะมาทางที่เป็นเลขเด่น5นะคะ 5 นั้นนะคะอยู่ที่หลักหน่วยล่างใช่ไหม ในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่ 7 กับ 9 นะคะ ให้ 2 ตัวเน้นที่ 70 71 72 73 90 91 92 แล้วก็ 93 เจ้านี้เนี่ยชอบเข้าแนวทางที่เป็นเลขเด่นมากกว่าชุด 2 ตัวนะคะ บางงวดก็เข้า 2 ตัวด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบที่ตัวที่เน้นให้วิ่งรุ่นเลยก็ได้นะคะ งวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันแนวทางของแอดเลขขิดนะ ต่อไปค่ะ เป็นแนวทางของ เอาให้รวยงวดที่แล้วเข้าที่เป็นแนวทางเลขเด่น 7 นะคะ แล้วก็ได้ 072 ตัวที่เป็นคู่โต๊ดบนเนาะ ในงวด นี้ให้มาแนวทางเลขเด่นที่ 4 นะ 2 ตัวเน้นที่ 42 45 47 แล้วก็ 49 นะคะ ให้หลักร้อยบนมาคือ 1 3 แล้วก็ 4 นะ งวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าแนวทางเลขเด่นไหมนะคะ หรือจะลงล่างนะ ลุ้นกันนะคะ ต่อไปนะเป็นแนวทางเลขดับของอัชนะพลซึ่งเป็นฉบับเลขไม่น่ามาล่างนะคะที่แล้วให้มา คือเลข 6 ผ่านไหมผ่านนะคะ ออกอะไรออก 51 เนาะในงวดนี้ให้มาเลขไม่น่ามาล่างอยู่ที่เลข 0 นะคะ ก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกไหมนะคะ ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 7 ของงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะ ท่านใดที่ดูชอบนะคะแอดก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ